ตอนนี้ต้องบอกว่ากกต.มีเรื่องอยู่ในมือเนี่ยหลายร้อยเรื่องเลยที่ต้องพิจารณากันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการใช้สูตรคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อหลายคนสงสัยว่าสุดท้ายแล้วต้องใช้สูตรไหนกันแน่เพราะว่าแต่ละสื่อแต่ละสำนักแต่ละนักวิชาการคำนวณออกมาก็ยังไม่ตรงกันค่ะแต่ว่าวันนี้ทางกกต.บอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะถึงสูตรการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อขอเวลาคิดและทบทวนก่อนค่ะเรื่องนี้พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยถึงกรณีสูตรคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการสรุปจากกกต.ว่าจะใช้สูตรใดน่าจะทราบความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนเรื่องการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อมีบัญญัติเอาไว้แล้วในกฎหมายรัฐธรรมนูญและพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสพ.ศ. 2561 การคำนวณต้องมีต้นแบบกกต.จะรวบรวมศึกษาและจะแจ้งให้ทราบต่อไปว่าจะใช้วิธีการคำนวณแบบไหนทั้งนี้จะใช้ตามมาตรา 128 ตามที่พรรคการเมืองคำนวณหรือไม่นั้นตอนนี้ทางกกต.ยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่าต้องดูเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วยรวมถึงประเด็นการปัดเศษที่อาจจะทำให้พรรคเล็กที่คะแนนไม่ถึงได้ที่นั่งสสตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนอีกหนึ่งกรณีที่กกต.ตั้งธงแจกใบแดงสสไปแล้วกว่า 117 เขตนั้นเรื่องนี้กกต.ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ออกไปว่าตั้งธงว่าเป็นใบแดง เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรพวกนี้จริงๆตั้งไม่ได้เลยครับเพราะอยู่ที่เนื้อหาอยู่ที่พยานหลักฐานในสำนวนแต่ละสำนวน นะครับ เรื่องที่สองครับก็ที่เป็นกระแสในสื่อเรื่องสูตรการคำนวณนะครับกรรมการยังไม่ได้มีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จะทราบว่าความชัดเจนก็ภายในสัปดาห์นี้แหละครับเพราะว่าทราบว่ามีการเรียกร้องให้กกต.เนี่ย พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องสูตรการคำนวณต่างๆนะครับการคำนวณเนี้ยสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยครับไม่ใช่ต่างๆเนี่ยนะครับ การคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อมีบัญญัติไว้แล้วในกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญและพรบสส เลือกตั้งสสเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการคำนวณต่างๆเนี่ยก็ต้องมีต้นแบบหรือแบบมาจากใดที่ใดบ้างนะครับก่อนที่จะมาเขียนเป็นกฎหมายปกติแล้วนะครับเนี่ยก็ต้องมีต้นแบบมาอยู่แล้วนะครับซึ่งกกต.ก็จะได้รวบรวมแล้วศึกษาแล้วก็ตอบให้สังคมทราบต่อไป นะครับว่าจะใช้วิธีการคำนวณแบบใดนะครับปัจจุบันนี้กกต.ยังไม่ได้คำนวณออกมา
ทางกกต.บอกว่ามีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่ที่สำนักงานกกต.ทั้งสิ้นตอนนี้ 264 เรื่องนะครับ ยุติการพิจารณาไปแล้ว 5 เรื่อง มี 142 เรื่องที่สั่งรับคำร้องไปแล้ว แล้วก็มี 117 เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะรับคำร้องนั้นหรือไม่ ขณะที่นายปกรณ์มหานพกรรมการการเลือกตั้งก็ได้กล่าวถึงกรณีบัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์นะครับว่าตอนนี้กกต.กำลังตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายว่าความบกพร่องเกิดจากอะไรและเป็นความผิดของใครครับ
ขณะนี้ที่ผมพูดถึงจะอาศัยพรบสสนะครับ มาตรา 114 เงื่อนไขมีอยู่ 4 ข้อ แต่ข้อที่จะต้องพิจารณามีข้อเดียว เงื่อนไขก็คือให้เรามีอำนาจสั่งเมื่อบัตรไปถึงหน่วยเลือกตั้งหลังจากมีการนับคะแนนแล้ว เราถึงจะสั่งได้ว่าเป็นบัตรเสีย แต่กรณีนี้บัตรไม่ได้ไปถึง และการนับได้จบสิ้นแล้ว ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว บัตรต่างๆ เอกสารต่างๆที่ส่งมาใช้สิทธิ์ ท่านจะสามารถไปบอกเลยว่าขอให้นับ เขาจัดการท่านเสร็จแล้ว มันนับไม่ได้แล้ว เราจึงวินิจฉัยเช่นนี้ เราไม่ได้วินิจฉัยว่าเสียหรือดี ถ้าเราวินิจฉัยว่าเสีย ฝ่ายดีก็จะยกขึ้นอ้าง ว่าขอให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ถ้าเราวินิจฉัยว่าดี ฝ่ายเสียก็จะยกขึ้นอ้าง อันนี้คือสิ่งที่สังคมต้องรับรู้
คือเรื่องการคำนวณจำนวนสสเนี่ยณตอนนี้ทางฝากฝั่งพรรคการเมืองเขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากกกต.นะครับจะได้ไปรู้ว่าแต่ละพรรคเนี่ยได้จำนวนสสเท่าไหร่
ค่ะ มีเท่าไหร่กี่คนกันแน่
แล้วมันจะมีผลกับการไปจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลแต่กกต.บอกว่าเดี๋ยวต้องหารือกันก่อนแล้วจะมาบอกว่าสูตรไหนยังไงกันแน่
ใช่ค่ะ ภายในสัปดาห์นี้แหละกกต.บอกว่าใจเย็นนิดนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวได้สูตรที่ชัดเจนแน่นอนจะมาบอกทั้งประชาชนแล้วก็บอกทุกพรรคการเมืองแน่
ครับ ครับ
ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง